ก็อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้นะครับว่างานผมนั้นเป็นงานของชาวบ้าน เป็นงานชาวบ้านนะฮะ ที่ อ่าไม่ใช่ชาวบ้านทั่วๆไปเป็นชาวบ้านพาเรา เพราะว่า ได้บรรลุการใช้อำนาจอธิปไตยของรเจ็ด แล้ว มาบอกให้คนไทยใช้ให้เป็นสักที หลังจากที่ ไม่ได้ใช้มาถึงเก้าสิบปี บัดนี้ถึงเวลาต้องใช้เพราะ ประเทศมีลิขิต ประเทศมีลิขิต ต้องเป็นชาติมหาอำนาจ ต้องวางรากฐานตั้งแต่รสิบเป็นต้นไปเพราะยุครสิบเป็นยุค ทิ้งของเก่าและติดตั้งของใหม่นั่นเอง คำว่าทิ้งของเก่าคือทิ้งประเทศไทยปัจจุบันเนี้ย แล้วติดตั้งของใหม่ก็คือ สี่ปีหลักที่ผมเตรียมไว้ให้นั่นเอง ซึ่งเป็นของลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจก็เป็นลัทธิของ บ้านของท่านเองนั่นเองครอบครัวของท่าน แต่ทุกวันนี้ครอบครัวท่านใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญอยู่นะครับ เพราะลัทธิรัฐธรรมนูญนั้นบังคับให้ท่านต้องไปเลือกตั้ง ท่านก็ไปเลือกตัวแทน แล้วมานั่งดูตัวแทนเล่นเกมการเมืองน้ำเน่า ท่านก็เห็นอยู่แล้วการเมืองประเทศไทยนะเข้าใจ ลัทธิรัฐธรรมนูญทำให้ คนไทยเนี่ย ไม่แข็งแกร่งเพราะว่า ไอ้นักการเมืองเนี่ยหรือการปกครองอำนาจอธิปไตยเนี่ย ประชาชนไม่ได้ใช้ เขาไม่ให้ใช้เขาให้ไปใช้ตัวแทน นะครับแต่ งานผมเนี่ยงานของลัทธิ ครอบครัวครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ยจะให้ประชาชนใช้อำนาจของตัวเองนะครับ ที่เราเจ็ดให้มานะประชาชนก็จะใช้อำนาจของตัวเองนี่แหละครับ ไปมอบให้นะครับไปมอบให้ กับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ก็จะทำการกู้ประเทศไทยใหม่ แล้วก็สร้างราชธานีใหม่ แล้วต้องใหญ่กว่าเดิมเหมือนพระเจ้าตาก สร้างกรุงธนใหญ่กว่า กรุงศรีอยุธยา แล้วกรุงศรีอยุธยาต้องสิ้นสุดหมดยุคก็เหมือนกับประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยต้องสิ้นสุดหมดยุค หมดยุคของคณะราษฎรที่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญมานะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีหมายกำหนดการ วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนวันเกิดประเทศไทยนั่นเอง เป็นวันที่เริ่ม นะ อ่าซึ่ง งานนี้เป็นงานชาวบ้านที่เป็นนักดนตรีเป็นมือกลองผมเป็นมือกลองนะฮะ เป็นคนให้จังหวะดังนั้นผม เรียก เรียกงานที่ผมทำนี่เป็นงานจังหวะของแผ่นดินนั่นเอง แผ่นดินไทยมีจังหวะที่จะต้องเกิดเป็นชาติมหาอำนาจเพราะฉะนั้นต้องมีจังหวะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ทริกเนี่ยก็คือมือกลอง จะให้เล่นเพลงอะไรก็อยู่ที่มือกลองเป็นคนส่ง สัญญาณนะฮะ ก็โดยการเคาะไม้สี่ครั้ง แล้ว intro เพลงก็ขึ้น พอ intro เพลงขึ้นเสร็จปุ๊บก็นักร้องก็จะร้องละ ร้องไปสองท่อนก็เข้าท่อนฮุก นั่นแหละครับเราจะมีสเต็ปแบบนี้แหละครับ ในการสร้างบ้านเมืองเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเอง ก็โดยการใช้จังหวะแผ่นดินเอง นะจังหวะแผ่นดิน โดยมือกลองให้จังหวะการเริ่มต้น ในฐานะที่ผมเป็นมือกลอง ผมก็จะให้จังหวะแผ่นดิน เมื่อเมื่อมาทำ เมื่อมาใช้เมื่อนักดนตรีมือกลอง มาใช้อำนาจของรัฐมันก็ต้องเป็นจังหวะแผ่นดินนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่จังหวะให้คนฟังหรือคนเต้นถูกไหมฮะอันนั้นเล่นในบาร์ในผับ อันนั้นก็จังหวะสำหรับคนฟังคนเต้น แต่นี่จังหวะแผ่นดิน ก็หมายว่าประเทศไทยทั้งประเทศจะต้องมีจังหวะในการ ทิ้งของเก่าและเริ่มต้นลีลาใหม่ที่เป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรม นั่นคือไปทำการเมืองโลกเลย นั่นคือลีลาใหม่ในเพลงใหม่ ในเส้นทางเดินใหม่ของประเทศไทย นะก็ไป ทำการเมืองโลกเลยด้วยมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่าสี่พิลักษ์ไทย นะเป็นแบบนี้ ก็คงเข้าใจที่ ชาวบ้านคนหนึ่งที่เป็นนักดนตรีเป็นมือกลอง ผู้ให้จังหวะ ที่ต้องทริค ลีลาใหม่บทบาทใหม่เต้นกันใหม่ นะไอเพลงเก่าที่เราเล่นอยู่เนี่ยมัน มันเหมือนเราเล่นฟังเพลงเก่าคล่ำคลึกอ่ะ ช้าๆเนิบๆอย่างเงี้ยนะเข้าใจไหม <laughs> ช้าๆเนิบๆนะ ฟังมาจน คราวนี้ผมก็เปลี่ยนจังหวะไงผมเป็นคนเปลี่ยน นะ เปลี่ยนจังหวะมันก็คึกคักขึ้นอ่ะ ทีนี้การเปลี่ยนของผมเนี่ยเมื่อมา อ่ามาใช้ในโลกความจริงโลกของ ระดับชาติระดับโลกเนี่ย ก็ต้องประกาศยุบ ยุบประเทศไทยก็คือยุบประกาศจบเพลงไม่ ผมส่งสัญญาณส่งสัญญาณที่เพลงนี้มันจบเพราะเพลงมันเล่นไปเรื่อย เพลงบางเพลงก็โซโล่ไปเรื่อยมือกีตาร์โซโล่เล่นไปเรื่อยยังไม่รู้จะจบตรงไหนบางทีมันเป็นอย่างนั้น ผมก็ต้องส่งสัญญาณในฐานะ มือกลองส่งสัญญาณจบไปเลยนะก็คือมาประกาศนี่แหละครับผมก็มาประกาศว่าไอ้ที่เล่นการเมืองน้ำเน่าเนี่ยจบไปเลยหมดยุคได้แล้ว ผมก็ต้องส่งสัญญาณประกาศ ในวันเกิดประเทศไทย วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะยี่สิบเอ็ดเมษายนวันเกิดประเทศไทยนะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่า เมื่อประกาศยุบ ก็ ก็จะต้องต่อเพลงใหม่ นะประชาชนก็หูผึ่งที่จะฟังเอ๊ะเพลงอะไรจะขึ้นถูกไหมฮะเออ ก็เหมือนกันเมื่อมีใครมาประกาศยุบสภา ประชาชนก็หูผึ่งเหมือนกันหูผึ่งตามเบิกเนตรเลยที่ดูหน้าจอทีวีหูฟังเอ๊ะจะเลือกพรรคไหนดีถูกไหมฮะนั่นแหละเตรียมเตรียมตัวที่จะเพลงใหม่ ปรากฏว่าเพลงที่เราฟังที่เราเล่นมันเนี่ยกลายเป็นเพลง คนคนโย่ง <laughs> คุณโย่งแล้วก็มาคุณตุ คุณหญิงอุ้งอิงอย่างเงี้ยนะนะ <laughs> เป็นเพลงที่พอท่อนฮุกเป็นคุณหญิงอุ้งอิงตอนเนี้ยตอนเริ่มเริ่มต้นก็เป็นคุณโย่งเนี่ยเออ ผู้หญิงพอท่อนฮุกผู้หญิงร้องไงอ่ามันเพลงมันก็มีผู้ชายขึ้นต้นแล้วท่อนฮุกเป็นผู้หญิงร้องก็ได้ เป็นเพลงที่ดีไซน์ออกแบบได้ มันก็เหมือนกับการเมืองไทยที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย <laughs> ที่ผมประกาศยุบไอ้เพลงเนี้ยแล้วหยุดเล่นพอแล้ว ขึ้นเพลงใหม่อ่าเพลงที่มันสดใสร่าเริงแจ่มใสด้วยคีย์เมเจอร์นะ เป็นเพลงแนวคึกคักสนุกสนานให้แรงบันดาลใจอย่างเงี้ยเพลงเนี้ย ก็ไม่ต้องฟังเพลงคำคึกน้ำเน่า รันทดใจอะไรเงี้ย <laughs> นะ นี่แหละครับคือก็เรียกจังหวะแผ่นดิน นะนักดนตรีมาทำทีนี้นักดนตรี เกิดเป็นผู้บรรลุเกิดผู้บรรลุเมื่อบรรลุก็เลยต้องมาทำระดับชาติระดับโลกนั่นเองนั่นเองเพราะนั้นก็ถึงจังหวะประกาศยุบประเทศไทย นะ ก็ วันที่สิบเอ็ดเมษายนนั่นเอง ทีนี้ในการประกาศยุบของผมเนี่ยผมยุบประเทศไทย แต่ก็แต่ก่อนหน้านี้อาจจะมีการยุบ สภาก่อนหน้าผมนี่การยุบสภาเพราะช่วงนี้กำลังมีการ อภิปรายกันอยู่ นะถ้ารัฐบาล เพียงพำก็ยุบสภานั่นเองเมื่อประกาศยุบสภา ผมมาประกาศซ้อนอีกคือยุบประเทศไทย ประชาชนฟังเข้าใจรู้เรื่องไหมฮะ หน่วยงานต่างๆฟังรู้เรื่องเข้าใจผมเชื่อว่าท่านเข้าใจอ่ะกองทัพไทยก็เหมือนกันฟังรู้เรื่องเข้าใจ ประเทศไทยมันยุบแค่สภานะครับ แล้วก็จัดเลือกตั้งใหม่แล้วก็วนอยู่ในเขาวงกต อยู่ในน้ำเน่าต่อไปอีก <laughs> ผมคิดว่าท่านคงเกิดปัญญารู้แล้วว่าการยุบสภาครั้งนี้มันควรจะ มีคนมายุบอีกทีเนี่ยยุบประเทศไทยเลยไม่ต้องยุบสภายุบประเทศไทยเลย เออแล้วทิ้งประเทศไทยปัจจุบันแล้วเริ่มสร้างประเทศไทยใหม่เสียที จะได้ออกจากวงจรอุบาทประชาชนอยู่มายังอึดอัดคับข้องใจกัน เบื่อเต็มทนแล้วกับประเทศไทยที่เป็นอยู่ภายใต้การปกครองแบบนี้ถูกไหมเออนั่นแหละผมมาประกาศยุบประเทศไทย มันเป็นจังหวะแผ่นดินที่ต้องยุบเพราะถึงยุครอสิบมันต้องทิ้งของเก่าไง ประเทศมีลิขิตแล้วผมก็ทำตามลิขิตก็ยุบประเทศไทยเนี่ย ซึ่งผมไม่ได้มาเล่นเกมการเมืองน้ำเน่านะไอ้เขาจะยุบสภาเนี่ยหรือไม่ยุบเนี่ยเป็นเรื่องของพวกเขาเป็นพวกเล่นเป็นพวกเล่นการเมืองน้ำเน่ามันจะเล่นกันมันจะเล่นยุบหรือไม่ยุบก็ช่างหัวมัน แต่งานผมมันเป็นอีกงานหนึ่งทางสายทางอีกสายอีกทางสายหนึ่งไม่เกี่ยวกับการเมืองน้ำเน่าประเทศไทย นะ ผมมาทำตามลิขิตประเทศไปได้ถึงยุครอสิบ จะต้องทิ้งของเก่าแล้วทีนี้ทำไมไม่ทำตั้งแต่รอสิบของราชปีแรกล่ะเหตุที่ไม่ทำก็เพราะว่า องคาพยพของรัชกาลที่เก้ายังอยู่แล้วรัชกาลเก้าครองราชย์มาตั้งนานองคาพยพยังอยู่ก็พูดว่าคสชหรือรสชน่ะ รัฐประหารแล้วก็ยังอยู่ก็ยังดูแลอยู่มันจะมีองค์คาพยพมันเหมือนมันเหมือนกับมอเตอร์ ร้านหินเจียทั้งหลายเวลาท่านปิดสวิตช์ตึ๊บมันก็ยังไหลอยู่ถูกไหม เออมันเป็นแรงเฉื่อยยังมีอยู่ปะเนี่ยอิทธิพลรอเก้ายังมีอยู่ไม่ใช่รอสิบขึ้นมาปุ๊บแล้ว มันหยุดกึกเลยนะซึ่งมันมันไม่ได้แบบแบบนั้นในระดับชาติมันมันมีองค์คาพยพมันค่อยเสื่อมก็เสื่อม ทีนี้มันตัวที่เสื่อมชัดเจนที่สุดก็คือประยุทธ์เนี่ยเขาอยู่ในยุครอเก้า นะพลเอกประยุทธ์เขาอยู่ในยุครอเก้าเขาทำรัฐประหารมาแล้วดูแลต่อเขายังดูแลต่อยังมีแรงเชียร์อยู่ ทีนี้มาแรงเชียร์เนี่ยประยุทธ์ก็อยากให้จัดการนั่นเบ็ดเสร็จก็เลย ให้มีสวสองร้อยสิบเพื่อตัวเองจะอยู่ต่อก็อยู่มาแล้วเสร็จแล้วพอเลือกตั้งแท้ๆจริงๆแล้วประยุทธ์ก็ไม่ได้รับเลือกตั้งก็สิ้นสุดนั่นเองนั่นคือมันสิ้นสุดองค์คาพยพอำนาจของ อ่า อิทธิพลของรอเก้าหมดสิ้นสุดตรงตู่ไม่ได้รับเลือกตั้งแล้วหมดสภาพหมดสภาพไปเป็นองคมนตรีจบแล้ว นะอิทธิพลของรอเก้าหมดละหมดละ ก็พอจะหมดเพิ่งหมดเมื่อปีที่แล้วนี่เองถูกไหมเพราะนั้นมันเข้าปีหกแปดมันก็ต้องเริ่มสตาร์ทของยุครอสิบสิครับก็จะรอสิบก็จะเริ่มแล้วเนี่ยอิทธิพลยุครอสิบที่จะเป็นยุคศรีวิไลต้องเริ่มแล้วก็เนี่ยมันจึงมาเริ่มในปีหกแปดนี่ไงที่ท่านสงสัยว่าทำไมไม่เริ่มตั้งแต่รอสิบของราช เพราะมันมีแรงเฉื่อยอยู่ต้องรอให้มันแรงเฉื่อยมันหมดแรงเฉื่อยหมดก็ต้องตู่หมดสภาพไปเป็นองคมนตรีหมดแล้ว แล้วไอ้พวก พวกพรรคการเมืองทั้งหลายก็ค่อยๆหมดสภาพก็คือทักษิณก็มาโชว์โชว์สภาพให้เห็นแล้วชาวบ้าน ประชาชนทั้งหลายเสื้อดงเสื้อแดงควายแดงทั้งหลายเริ่มไม่เป็นควายแดงแล้วเริ่ม นะเริ่มไม่เอาละไม่เอาทักษิณละทักษิณก็เริ่มสุดเริ่มลดสภาพหมดสภาพเนี่ยไงที่เขายุบสภานี่เหมือนกันหมดสภาพแล้วเนี่ย นั่นน่ะ มันเป็นไปใจโดยธรรมชาติมันเป็นไปเองโดยธรรมชาติ นะผมก็พยายามจะให้เป็นแบบที่ผมคิดมันก็ไม่เป็นอ่ะเพราะวิธีคิดของผมนี่คิดมาตั้งสิบกว่าปีแล้วไปเสนอเมื่อสิบกว่าปีไม่มีใครเอาไม่มีใครสนใจพอมาถึงยุคนี้มันก็ถึงจังหวะของมันมันเป็นลิขิตของประเทศอ่ะ เออ ตู่ก็หมดแล้วอิทธิพลรอเก้าหมด พวกพวกพรรคการเมืองที่อยู่ในยุครอเก้าก็ค่อยๆหมดนี่ไงมันจะจบไปเองอ่ะ เออมันจะจบเนี่ยปีหกแปดนี่มันควรจะจบประชาชนก็รู้เรื่องหมดแล้ว รู้เช่นเห็นชาติการเมืองการเมืองไม่เอาละไม่สานต่อละลัทธิรัฐธรรมนูญไม่เอาละมาใช้ลัทธิบ้านฉันนี่ดีกว่าบ้านฉันยกระดับบ้านตัวเองเป็น สภาชั้นสูงเลยไปทำการเมืองโลกไปทำการเมืองโลกนะไม่ใช่มาเล่นการเมืองน้ำเน่านะคำว่าเล่นกับทำไม่เหมือนกันนะครับประชาชน ทุกวันนี้ประเทศไทยมันเล่นการเมืองน้ำเน่ากันอยู่แล้วเน่าอยู่ตลอดกาลเป็นเวลาเก้าสิบสองปี แช่อยู่ในน้ำเน่ามาเก้าสิบสองปี ต่อไปนี้เลิกแช่ในน้ำเน่า ออกมาแล้วมาอยู่ในน้ำดีดื่มน้ำดีน้ำปรองสูงจิตปรองสูงเลยนะมาทำการเมืองโลกคราวนี้ทำไม่ใช่เล่น ทำการเมืองโลกเพื่อให้ประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจตามลิขิตของประเทศไทย เข้าใจที่ผมพยายามพูดพยายามฉายภาพให้เห็นไหมจังหวะของแผ่นดินนะบัดนี้มันถึงจังหวะแล้ว จังหวะแผ่นดินดังนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ย ผมก็ประกาศยุบประเทศไทย นะก็ขอให้สื่อทั้งหลาย ช่วยประโคมข่าว เหมือนเขายุบสภาท่านยังประโคมข่าวเออกระเลิกแหละ ผมมายุบประเทศไทยก็ควรให้มันยิ่งใหญ่กว่าที่เขายุบสภาอีกสื่อก็ควรจะทำเช่นนั้น นะ สื่อจะมารังเกียจว่าคนพูดเป็นแค่ชาวบ้านเนี่ย สื่อถ้าสื่อแบบนี้ผมไม่จะเป็นสื่อเลยวะ อ่ะอย่าเป็นสื่อเลยวะเรียกอย่างนี้เลยนะไม่ให้เกียรติเลยสื่อนี่เป็นตัวกระพือให้ประเทศมัน มันมันเหมือนลมมากระพือให้โหมอะไหม้เร็วยิ่งขึ้น เสื่อมเร็วยิ่งขึ้น <laughs> กระพือได้อย่างสื่อเนี่ยกระพือ เพราะนั้นสื่อต้องรับผิดชอบด้วยการไถ่บาปเพราะทำ กระพือมาที่ไหม้หมดละเสียหายหมดนะทางนี้ต้องไถ่บาปมั่ง โดยการกระพือของผมบ้างเนี่ยแค่นั้นเองอ่ะเออทำไมสิ่งดีๆไม่กระพืออ่ะกระพือให้ชาวบ้านได้รู้จักเลยครับนะผมว่าคงเข้าใจนะครับ เอาละ เมื่อมีผู้มาประกาศยุบประเทศไทย นะฮะประชาชนก็ควรจะตอบสนอง นะเพราะเมื่อยุบประเทศไทยท่านก็ต้องมานั่งดูแล้วหูผึ่งตา เบิกเนตรแล้วฟังแล้วเตรียมฟังเรื่องราวผมแล้วก็เหมือนกับยุบสภาท่านก็ต้องเตรียมฟังจะเลือกพรรคไหนมันก็เรื่องธรรมดาปกติ แต่ถ้าท่านไปทำแบบนั้นอ่ะมันอยู่ในวงจรเก่านำเน่า และเป็นการทำร้ายประเทศอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผมจะจัดคนไทยไว้ คือคนไทยตัวปลอมนะที่ทุกคนเป็นอยู่กันเนี่ยคนไทยทุกคนเป็นส่วนมากเป็นคนไทยตัวปลอมทั้งนั้นเลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทยตัวปลอมไม่ใช่คนไทยจริงและคนไทยตัวปลอมมีสี่จันไรที่ทำกับประเทศตัวเองอยู่ มีความเป็นจันไรนะจันไรนะครับ ถ้าคุณจะเป็นคนไทยตัวจริงคุณต้องสมัครและอัปเดตเป็น Sodabaan_Tippatai แล้วคุณจะ เป็นคนไทยตัวจริงที่มีสี่อันเหมือนกัน เออเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูว่าคนไทยตัวปลอมกับคนไทยตัวจริงเนี่ยในยุค เอ ไอ มันเป็นยังไงมันต่างกันยังไง มาดูคนไทยตัวปลอมที่เราเป็นกันอยู่ไม่เสียเนี่ย เราเป็นอยู่นะฮะหนึ่ง รอเจ็ดให้อำนาจอธิปไตยมาตั้งเก้าสิบปียังใช้กันไม่เป็นเลย แล้วไม่รู้วิธีใช้ด้วยแล้วไม่คิดจะใช้ด้วย อ่ะได้มาเก็บไว้ในกระเป๋าบัตรประชาชนแช่ไว้งั้นไม่ไม่รู้วิธีใช้ แล้วเข้าใจว่าไอ้เข้าคูหาเลือกตั้งนั้นไปใช้อำนาจอธิปไตยที่เราเจ็ดให้มา ซึ่งท่านไม่ได้ใช้ไม่ได้ออกคำสั่งอำนาจอธิปไตยเป็นนั้นออกคำสั่งนะครับ อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจคุณต้องสั่งการ สั่งเพื่อให้ประเทศมันเดินเคลื่อนไหวทุกวินาทีมันอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้ รัฐธรรมนูญอยู่ภายใต้กฎระเบียบมันต้องทำต้องเดินต้องมีจังหวะมันขับเคลื่อนไป ท่านออกคำสั่งนะฮะให้ประเทศขับเคลื่อน นะเพราะฉะนั้นอำนาจอธิปไตยเนี่ยเราเจ็ดให้มาให้ออกคำสั่งแล้วคุณได้สั่งไหมไม่ได้สั่งอ่ะ ไม่มีใครได้สั่งสักคนครั้งแรกก็ไม่เคยสั่งไอ้ที่เข้าคูหาเลือกตั้งคุณไม่ได้ไปออกคำสั่งนะครับ คุณไปเลือกลูกน้องโจรในสูตรไปเลือกเก้าอี้เขานั่งแค่นั้นเองอ่ะไปเลือกเก้าอี้ให้ลูกน้องโจรในสูตรได้นั่งในรัฐสภาแค่นั้นแล้วท่านก็นั่งดูไอ้ลูกน้องโจรในสูตรมันเล่นการเมืองน้ำเน่า แล้วเวลามันเล่นมันก็ยกมือให้เป็นประโยชน์ต่อพรรคการเมืองไม่ยกมือให้เป็นต่อท่าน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 ไปเลือกมันเลือกมันก็ให้มีเก้าอี้นั่งพอมีเก้าอี้นั่งแทนที่มันยกมือเป็นประโยชน์ประชาชนมันไม่ยกมือเป็นประโยชน์ประชาชนเพราะถ้ายกมือเป็นประโยชน์ประชาชนเมื่อไหร่หัวหน้าพรรคมันก็จะขับออก เพราะคุณไม่เห็นแก่ประโยชน์ของพรรคคุณไปเห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนนี่คือความพิกลพิการความผิดเพี้ยนของรัฐธรรมนูญประเทศไทย ที่มันมีกฎหมายการเมืองเนี้ย <laughs> มันเป็นกฎหมายการเมืองที่ผิดเพี้ยน ทำให้คนไทยมัน เสียโอกาสไปหมด เพราะฉะนั้นคุณอยากเก็บรักษาประเทศไทยปลอมๆนี้ไว้ดังนั้นอันที่หนึ่งเนี่ยแหละท่านเนี่ยแหละได้อำนาจจากรอเจ็ดมาแล้วใช้ไม่เป็นเนี่ย อันที่หนึ่งเป็นความจันไรนะ จันไรเพราะเป็นเรื่องพวกนั้น นะเป็นเรื่องผู้ลูกน้องโจรที่สูตรไงมาพูดยี่พูดจำประเทศเองอ่ะมันก็พูดยี่จำประเทศเห็นอยู่เนี่ยแล้วท่านจะสั่งมันแก้ไขแล้วมันก็ไม่แก้มันทำทำเฉยท่านพูดจนท่านไปประท้วงอ่ะ ประท้วงรู้เผลอท่านถูกตีหัวล้างข้างแตกมีคดีติดตัวถ้าพลาดพลั้งก็เสียชีวิตไปก็ไร้ป่าเปล่าคุณไปเรียกคนที่เสียชีวิตไปที่ที่ต่อสู้ เขามาดูประเทศไทยสภาพตอนนี้เขาก็โอ้โห อุตส่าห์สู้จนตายแล้วประเทศไทยนี่มัน ไม่ไปไหนมัน มันไม่ก้าวหน้าไม่ขึ้นมันยังอยู่เหมือนเดิมแถมไอ้นี่ยังเจริญงอกงามยิ่งใหญ่ไอ้คนเลวคนระยำมันกลับเจริญงอกงามยิ่งใหญ่ คนตายก็เสียใจเห็นใช่เห็นยังเห็นเห็นหรือยังไอ้ความจันไรที่ท่านเป็นอ่ะ นี่คือคนไทยตัวปลอมนะครับคนไทยที่ยังคิดจะเลือกตั้งเลือกไปพรรคการเมืองพรรคนั้นพรรคนี้ นี่คือคนไทยตัวปลอม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ท่านเป็นไหม ถ้าท่านไม่ใช่ท่านจะต้องเป็นเสียเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าท่านเป็นคนไทยตัวจริงเป็นอะไร มาดูคนไทยตัวปลอมก่อนที่ทุกคนเป็น ไม่ต้องมาโกรธผมนะครับนี่คือความจริงนะฮะ คนไทยนี่ไม่กล้ารับความจริงนะเอามาดูอันที่สอง อันที่สองนี่คือ คุณเป็นไอ้ขี้แพ้เป็นไงนี่คือจันไรทั้งสี่นะ เพราะฉะนั้นคุณฟังผมเนี่ยไม่มีดีขนาดนั้นนะนะแต่คุณต้องฟัง เพื่อจะได้รู้ว่าตัวท่านเนี่ยอยู่ในฐานะอะไรเป็นอะไรทำร้ายประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนเนี่ยท่านทำอยู่ท่านจึงเป็นคนไทยตัวปลอมไงไม่ใช่คนไทยตัวจริง อ่า อันที่สองเป็นไอ้ขี้แพ้ทำไมเป็นขี้แพ้เพราะคุณไม่กล้านำโลกคุณจะคอยจ้องตามโลกเลย แม้แต่คุณเรียนจบเมืองนอกเมืองนอกด็อกตงด็อกเตอร์อะไรก็แต่นะ พวกนี้จ้องนำโลกไอ้ยจ้องตามโลก <coughs> ไม่เคยคิดนำนำโลกเลย นี่คือคนไทยตัวปลอมฮะเป็นคนไทยชอบก๊อปปี้ตามเขา พอตามเขาได้จะคุยใหญ่เลยคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอ่ะ <laughs> แต่ไม่เคยนำโลกได้แต่ตามโลก แต่คราวนี้ผมจะให้ท่านนำโลกเนี่ยในความต่างอยู่นี้ ถ้าคุณนำโลกคุณจึงเป็นคนไทยตัวจริงถ้าคุณยังคิดตามโลกคุณคนไทยตัวปลอมเป็นไอ้ขี้แพ้ มันคุณ คุณแพ้ถึงแม้คุณชนะก็แค่เป็นแค่บุคคลแต่ทั้งประเทศอ่ะมันแพ้กันอยู่ ก็เหมือนกับเรามีเด็กเก่งคนหนึ่งเราไปสรรเสริญกันแล้วโอ้โหจนได้รางวัลของระดับโลกแต่ไอ้คนตามเต็มประเทศนะ คุณไม่สนใจก็เลยปล่อยเขาอย่างนี้คุณไม่ต้องมาทำอวยกันไส้แตกอย่างนี้หรอกมันทุเรศเข้าใจไหมทุเรศ เราก็เพียงแต่เออชื่นชมคนที่เก่ง นะชื่นชม ท่านก็ให้กำลังใจก็ก็ไม่ว่าอะไรกันหรอกแต่ว่า ให้รู้ด้วยว่า คุณต้อง คุณคือคือคนไทยมันคิดตามตามโลกอ่ะไม่คิดจะนำโลกเลย ผมไม่ใช่ท่านนำโลกเลยเนี่ยแหละมาเป็นพลเมืองต้นแบบโลกมาเป็นบ้านมหาอำนาจ มาใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจแล้วลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจจะเป็นที่พึ่งของโลกเป็นต้นแบบโลกเป็นมาตรฐานใหม่ ท่านต้องเป็น ประชาชนพลเมืองต้นแบบเขาอ่ะเนี่ยนะผมไม่ใช่ท่านเป็นนำโลกนะปกครองตนเองอ่ะปกครองตนเองก่อนคิดปกครองตนเองก่อน แต่คิดปกครองตนเองเมื่อไหร่แล้วนะคุณไม่ใช่ขี้แพ้แล้ว นะ นะคุณชนะตัวเองแล้วคุณชนะแล้วมันชนะทั้งโลกเลยนะเป็นต้นแบบโลก นี่เราไปขี้แพ้อยู่นะเข้าใจคำว่าความเป็นขี้แพ้ไหมคือมุ่งแต่จะตามโลกไม่เคยคิดจะนำโลก นั่นคือคนไทย รวมทั้งรัฐบงรัฐบาลรวมทั้ง พวกนักวิชากงวิชาเกินจงอาจารย์มาทั้งหลายจ้องตามโลกโลกไปทางไหนเราคอยคล้อยตามโลกอย่างเงี้ย เออ ตามจีนตามอเมริกาตามยังไงดีทำไง อันนี้ก็เข้าใจว่าเราทำตัวอย่างนี้เพราะเราไม่ได้ตัวใหญ่ แต่ผมเนี่ย บอกว่าประเทศไทยมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจเพราะนั้นคุณต้องต่อไปนี้รัชกาลถึงรัชกาลสิบเนี่ยคุณต้องทิ้งของเก่าทิ้งนิสัยสันดานเดิมๆเนี่ยสันดานเนี่ยสันดานตามโลกคุณต้องทิ้งแล้ว คุณต้องติดตั้งสันดานใหม่สันดานนำโลกนี่แหละจึงจะเป็นไม่ใช่ไอ้ขี้แพ้เข้าใจยัง คุณเป็นขี้แพ้ประเทศได้ไงตอนนี้ก็แพ้ก็หมดทุกอย่างทุกแทบทุกวงการประเทศไทยแพ้กันอยู่นี่แหละไอ้ขี้แพ้เข้าใจยัง วันนี้ไม่ชอบขี้หน้าผมก็ได้แต่นี่คือความจริง ที่คุณปฏิเสธไม่ได้แล้วคุณก็เห็นมันคาตาอยู่แล้ว แล้วคุณจะมาเป็นไอ้ชนะเนี่ยทำมันยากเนอะมันจะตายกันหรือไงผมให้คุณมาตามโลกคุณจะตายกันหรือไง ฮะคนไทยคนไทยตัวจริงป่ะเออต้องถามกันแรงๆเนี่ยคนไทยตัวจริงหรือเปล่าเออแค่นี้เองทำเป็น ไม่ต้องมาโกรธผม <laughs> นะผมก็เลยชี้ทางประเสริฐยอดเยี่ยมแข็งแกร่งอลังการยิ่งใหญ่ให้กับท่าน เออมาดูอันที่สาม อันนี้จะไหลที่สามคืออะไรรู้ไหม เนรคุณชาติ คุณเป็นที่หนึ่งถ้าคุณยังรักษาที่หนึ่งอยู่นะยังจะไปเลือกตรงเลือกตั้งนะและแถมตามโลกเนี่ยคุณสองอันนี้คุณก็จะไล่กับประเทศแล้วนะ <laughs> คุณมาที่สามเนี่ยจะไล่ที่สามคืออะไรเนรคุณชาติเพราะสองอันนี้คุณ คุณกลายเป็นเนรคุณชาติเลยเพราะอะไร เพราะคุณใช้ระบบเก่าใช้ของเก่าเดินตามไปเก่ามันก็ทำร้ายประเทศอยู่งั้นอ่ะจนประเทศมันหมดสภาพเนี่ย มันหมดสภาพทุกแทบทุกวงการประเทศไทยมันเลอะเทอะเละเทะไปหมดทั้งรัฐบาลลงมาถึงกลไกรัฐพวกข้าราชการก็เลอะเทอะเละเทะจับตรงไหนโอ้โห เลอะเทอะเละเทะไปหมด มัน เออ เอาง่ายๆเนี่ยข้าราชการนะถ้าจริงๆนะ คนไทยจะไม่เสียเปรียบอย่างจีนเข้ามาเต็มไปหมดเลยเสียเปรียบเสียโอกาสทั้งหมดแล้วแล้ว ไอ้พวกราชการก็ไป ล็อบบี้ไปป้องกันดูแลเขาส่งเสริมเขาให้ เอ้าแทนที่คนไทยจะได้รับสิทธิ์ไม่ได้เซฟกลับไปพิทักษ์ไอ้พวกต่างช่วงต่างชาติ เพราะอะไรนี่ไง เป็นความจันไรเป็นผู้ทรยศชาติ เนรคุณชาติ เนี่ยคนไทยส่วนมากเป็นกันทั้งนั้นเนรคุณชาติไม่รักษาไม่ดูแลชาติเลยนะ เพราะฉะนั้น สามอันนี้เรามาดูอันที่สี่แล้วกันเดี๋ยวท่านจะช้ำใจเดี๋ยวผมจะพูดจบเร็วๆเดี๋ยวท่านช้ำใจมาก อันที่สี่นี่คือเป็นคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดินหนักด้วยร่างกายที่เป็นกายเนื้อเน่าๆอย่างเงี้ย แต่ผมจะให้ท่านน่ะ มีร่างกายใหม่ นะเพราะเป็นคนไทยตัวจริงร่างกายใหม่ คุณจะเป็นมนุษย์ทองคำ เป็นมนุษย์ทองคำวินัย สี่สิบปีผมให้เป็นแค่สี่สิบปีพอเดี๋ยวท่านอึดอัดตาย ผมให้ท่านเป็นมนุษย์ทองคำวินัยสี่สิบปีพูดง่ายเป็นมนุษย์ทองคำ อย่าเป็นมนุษย์เนื้อหนังอย่างนี้ นะ เพราะมันทำให้ประเทศพัง คุณต้องเป็นมนุษย์ทองคำเพื่อประเทศเจริญมั่งคั่งเป็นชาติมหาอำนาจลูกหลานท่านรับมรดกของท่านไปก็จะยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนหนักแผ่นดิน ไปฟังเพลงแล้วกันหนักแผ่นดินนะ อย่าเป็นคนเนรคุณชาติ อย่าเป็นไอ้ขี้แพ้ เพราะคุณเป็นชาติมหาอำนาจคุณแพ้ไม่ได้นะครับเพราะประเทศมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจ อย่า อย่าเป็นเอ่อ อันนี้อะไรชะอย่าเป็นคนไม่รับผิดชอบได้อำนาจอธิปไตยจากรเจ็ดมาแล้ว อยู่ในกระเป๋าเฉยไม่สนใจไม่ทำอะไร ไม่รู้คิดจะแก้ไขอยากแก้ไขแต่ไม่รู้วิธีใช้ใช้ไงใช้ไม่เป็นนี่ไง เพราะฉะนั้นคุณต้องออกจากไอ้สี่จะคนสี่จะไรนี่ ที่มีฐานะเป็นแบบนี้ที่ผมอธิบายแล้วคราวนี้มาดู คนไทยตัวจริงมีสี่อันเหมือนกัน ง่ายๆก็คือสี่พิหลัก อภิหลักที่หนึ่งคือ ธรรมาธิปไตย คือประชาธิปไตยสูงนะประชาชนปกครองตนเองอันนี้ท่านเป็นได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครอง นะท่านได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครอง ตำเดียวตำแหน่งเดียวกับพระมหากษัตริย์เอ่อตำแหน่งเดียวพระมหากษัตริย์แต่พระมหากษัตริย์รัชกาลสิบพระองค์ท่านเป็นประมุขของรัฐ แต่ท่านเป็นประมุขฝ่ายปกครองคือบริหารประเทศดูแลประเทศ แต่ได้ตำแหน่งเหมือนกันเพราะอะไรเพราะท่านได้อำนาจจากรเจ็ดส่วนรสิบไม่ได้อำนาจจากรรเจ็ดท่านเห็นเห็นความต่างไหมครับ พระราชอำนาจของรเจ็ด มอบให้กับประชาชน ไม่ได้มอบให้กับรัชกาลที่สิบ เพราะรเจ็ดไม่ได้มอบให้รัชกาลที่แปด รัชกาลที่แปดก็ก็เลยไม่ได้มอบให้รัชกาลที่เก้ารัชกาลที่เก้าก็ไม่มีก็ไม่เลยก็เลยไม่ได้มอบรัชกาลที่สิบเพราะนั้น รัชกาลที่แปด เก้า สิบเนี่ย นะหรือสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยไม่มีไม่มีพระราชอำนาจไม่มีอำนาจอธิปไตยนะ แต่อำนาจอธิปไตยมาอยู่ที่ประชาชน โดยเราเจ็ดให้มาตั้งเก้าสิบปีแล้วจะใช้ไม่เป็นนี่ไงจึงจึงเป็นไอ้จันไรนี่ไงจันไรให้มาเก้าสิบปียังใช้ไม่เป็น ผมจึงต้องมาฝึกท่านใหม่ฝึกประชาชนใช้อำนาจอธิปไตยให้เป็น เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเรียนใหม่เรียนอัปเดตกันใหม่ดังนั้นโรงเรียนผมจะให้ ผมยุบประเทศไทยและยุบลงยุบกระทรวงศึกษาธิการด้วยเพื่อจะยุบโรงเรียน ให้ให้เรียนปกติให้เรียนเนี่ยครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งที่เหลือเนี่ยอบรมประชาชนอบรมผู้ปกครอง อบรมชุมชน อบรมเพราะต้องอัปเดตประชาชนทั้งประเทศ ประเทศจะเป็นชาติมหาอำนาจได้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโอ้เป็นตึกทันสมัยที่อินเทอร์เน็ตไวที่ท่านภูมิใจถนนทางยอดเยี่ยมโอ้โหทันโลกทุกอย่างอันนี้ไม่ใช่ ท่านเข้าใจผิดหลงผิด ท่านเข้าใจว่าตัวเองเป็นเจ้าของถนน ตัวเองเป็นเจ้าของตึกใหญ่ ตัวเองเป็นเจ้าของอินเทอร์เน็ตไว ตัวเองเป็นเจ้าของเศรษฐกิจอะไรนี่ไม่ใช่ คนไทยเข้าใจภาพนี้ผิด นี่มันมันมันไม่ใช่ของประชาชน ตัวประเทศคือประชาชน ประชาชนคือประเทศ แต่ที่ท่านเห็นประเทศไทยเจริญงอกงามจะยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยมันเป็นของนายทุนหมดเลย และนายทุนไม่ใช่ประเทศครับ มันเป็นพ่อค้าผู้ฉวยโอกาส ผู้มากดท่าน